ยังมันเอามา
พูดพูดเอาไว้ตั้งแต่มันบกอ่ะ
ก็ค่อยใส่น้ำสวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
พูด <laughs> เบื้องหลัง เบื้องหลังเด้อคุณยายจมจมเด้อค่ะ เพิ่นจมเบียดเบียดอยู่ขนาดหืม
ปน
ขนาดให้มากินอยู่ดียัก อันนี้ขัวหยัง
ยิงแล้วเราก็
ขัวอีลีด
ขัวอีดีใส่แม่ปิง
ครับก็ไม่เป็นมดแดงสิตะปน
อืม เออนั่นแหละ
แก้วพักหยังวะ
เดี๋ยวพักนิ้วมือ
กูเจ้าไปหาหักพักเลยเขาพักในสวนเขาเต็มอยู่
พักกระ พักกระสอด
อืม
อันเด้พักกระโดดกระแดะนั่นเด้เออคอยมีพักกันนี่อยู่
เออ อืม
กระปูกระแป้งกับมะขัวใส่กันก็ได้บ่เป็นหยังดอก
อืม กระปูนะ
กินเออ
บ่มันสิอันนี้เอาแบบนี้เลยเออมันสิบ่แซ่บเอาเจ้านี้มันก็กินบ่มื้อแล้วเออ
มันสิอันนี้อืมอันนี้ก็ อันนี้ก็หลายล่ะ เออโอเคโอเค
เฮ็ดแนวหลายเอาเถอะ
อ่ะ รับพริกค่ะ
เออ
เดี๋ยวคุณยายจะไม่กล้าก็สิขัวบักพริกหัวหอมตามหลัง ก็ค่อย เอาน้ำใส่ก็ญ้อนหยังเอาน้ำใส่ก็ว่าสิให้
ใส่หลายโพด
สิให้ไอ้ความส้มมันออกแหม
อืม
อืมข้อยย้านเจ้าเข็ดแข้ว
<laughs> กูบ่มีแขวเค้ก
ติ
มีแต่เหงือกเค้ก กูก็ขึ้นเอาเลยไปนอนอยู่เค้ก
เออ
มึงเลยที่เค้กเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็บกแล้วยายเดี๋ยวว่าใส่เจ้าก็หีนออกอีกก็ได้
อืม
อันหนึ่งข้อยก็หีนออกล่ะ
มันบ่มีเหลือมีอย่าง
อยากบ่พี่น้อง
ใส่ปลาแดกสดไม่ใส่
พริกป่น
ปลาทู
ตอนนี้ก็ใส่อีหลีดกับแม่เปงขัวลงไปแล้วเด้อค่ะเด้อ ก็ตาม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 
ใส่สองขีดพ่อ
ใส่สองขีด
พอสองขีด
แเนาะเออโอเคเดี๋ยวไปเลย ตอนนี้ก็ต้ม ยอดบักยมแจ่วเด้อค่ะเด้อ
แกลูกดีเขาอ่ะ
อืมแก้โรคดีบ่ได้แก้โรคชั่วนะ
เออ <laughs> ตามแล้วก็เอือบได้เลย
เบิ่งสิ บังแดดให้ตาทองก่อน
โอ้ยอันนั้นนั่นแหละ
ก่อยอันนั้น ยอดกระโดน เอานะใส่
เออเรียวแล้ว
ใส่น้ำปลาแดกปลาดาเรียบร้อยละ
เออเรียบแล้วอีหยังก็เรียบเรียบร้อยเมื่อแล้ว
อืม ใส่ นี่แหละพี่น้องป่นไอ้ แม่เปงใส่อีหลีดป่นอีหลีดใส่แม่เปงแล้วก็ใส่โคกเนาะค่ะเนาะ หามาแล้วก็ คันกินบ่เบิดก็ อ่าเอ่อคันบ่ทันได้กิน ก็เอาแช่ตู้เย็นไว้เวลาเราอยากเราก็มาเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ มาเฮ็ดกินร่วมกัน ตักข้าวแป๊กเลย
เปิดตู้ละติเฮ้ย
แต่น้อยก็ย่างลายๆมาเด้อนี่ เนาะเพิ่นกะเวลานี่
อ้วน
เข้ามาเด้อ
ทั้งใต้จ่อยทั้งเทิงอ้วน
<laughs> ก็กินได้ก็บ่ลงขาดอกคนขาลีบ
อืม เอาไส้นี่ก็
ขาลีบก็คือขาฟ้าว
เอาไส้นี่ก็สิเลย
มันจะไปเบิ่งโทรศัพท์มาหาพอโดยมันเป็นหยังล่ะ
ได้ อ่ะพอโรยหัวก่อนเกียร์พายเรือมาแล้วพุ่น
เร็ว
อ่านางเอกอยู่ อร่อยอะไรแมงวันแน่
มันบ่ต้อมหรือมานั่งอยู่นี่ต้นหอมมานั่งบ่ต้อมเลย
หอมอึ่งพึ่ง
หอมหูเนี่ย
แอมทะเลม
โอ้ มาแล้วกองงูตัวนี้
ฮะ นี่ ไอ้เจ้าพ่อเนื้อเลยบ้านนี้
ไอ้ตัวหนามในไฟพื้น เอ้า
อันใดดัง
แกะ
แกล้งมาเลยมี
นั่นว่าถ้าโดยคือว่าขาไก่
โอ้ ขาไก่บอกว่าว่าปีปนปีปน
โอ้ยคือบ่แกล้งคือบ่แกล้งบ่เดี๋ยวสิมีแกล้ง
ไอ้เราจะมีเวลาเฮ็ด
ไม่รู้
น่าสิมีแกล้งเจ้าคือบ่แกล้งให้กินแหน่เจ้าแกล้งแซ่บ
มันไม่รู้ว่าจะแก้ไก่มัน้ตาย
อุ ย อุ้ยไก่บ่ตายสิแกล้งแกล้งไก่เป็นได้จะได
ดึงอ่ะ ไก่มันตายดึงหน้ามันไม่จะแก้หรอก
ใต้ลึกน้ำก็แซ่บคือเก่า
จะได้ก็ จะได้ก็กินเอาจังสิก็กินไป
เออ อือ โอ้
มันสิ
บ่เอ้เฮ้ย
โอ้หมอขมิ้น
มันหอมติ
วันในวัน
พอใหญ่วันนะ
มันไม่ในวันนั่นแหละลงไป
โอเคบ่ต้องเยอะ
มื้อนี้เร็วคักเนาะเฮ้ย
ตะโดย
มันของ
เขาให้เท่านั้นนะโอ้ย
มันก็ว่า
สวัสดีค่ะพี่น้อง
กินเขาเด้อพี่น้องเอ้ย
น้องเอ้ยนี่เห็นบ่
เออ
เขาหาใจเขาให้เท่านั้นละ
ก็ว่า บ่ได้มาตั้มเนี่ยเขาเขาว่าให้ซ้ำนี่ ได้บ่ได้มี
หมูเด้งก็บ่ได้แย่
ยังก็บ่ได้เฮ็ด
อืม
นี่ป้าตัวนี้แซ่บไปเลยนี่
โอ้
ไป
ป้าเขาขัวกูเฮ็ดนี่
นะ
อืม
เออ
ต้องเรียกเขาหัว
กูเฮ็ดเขาขัวตัว
โอ้ยตา
สำนั่นแหละเฮ็ดให้แล้วเด้อ
ตาตัวเดียวหมดเลย
<laughs>
จักเดียวเลย
เดียวหมดเลยแหละ
อืมเนื้อเป็นงามเลย
อ่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อู้ ค่อยๆยำเด้อ
น้ำเช้าลูกหน่อย
บ่เห็น
กันดิ
เลย มามา
เลือดแก้วเอา
มามาแต่
อืม
ใจมันแตก
มือเตะ
มันบังเลยนี่เคยปน
เป็นมือแล้วพี่น้องมันจะนะ
อืมเออบ่เป็นหยังดอกแบงแหละกินเลย
หมดแล้วเด้อถ้วยหนึง
เรื่องหุ่นของที่
จะปน
อุ้ย
เราคนคนหุ่นเขาจะมือเหลือเรื่องหุ่นคน
อิหยัง
มันเป็นหุ่นของเก่า
โอ้โหรักแต่ตัวเจ้าของ
ฮัลโหล
สูงเมื่อวานนี่ นี่จะได้เอา
ลองพักกันดูก่อน
โอ้
เสียเสียแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
แม่เกิบแม่เกิบเจ้าคนหนูสิ่งละนะ
อืมเอาเลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บ
บ่
โอ้ปิงไว้ซื่อ
เออ ปิ้งไว้เจ็ดโต หรือหกโต ตัวสิตั้มปนหรอก บ่ได้ตั้ม
มันก็เลยมัน
มันเข้ากันเลยนะ
บ่มีผักบ่ได้หาผักมีแต่หยอดกระตือ
อืม บ่มีแล้วผัก
นี่ โลกระเจียวว่านี่เขาไปซับมานี่
อืม
อืม
แล้วมันจะตกขึ้นตก
อืม
อุ้ยคนต้มเลยบ่ได้กิน
เอาอันนั้นเด้จงไว้อยู่ดอกเอาดอกหนึงนั่น
เหลืออันเดียว
นี่หยัง
นี่
โอ้ มันน้อยของแสบ
ต้มเปื่อยๆสุกใส่งา
ไปหยาดกัน
อืมคันข่อยก็ข่อยก็ว่าแสบพอดีมันออกสมๆหน่อย
แซ่บอยู่เนาะ
สมไม่ปิง อืมปลาทองหยำหยังคือดังปุปุ
อืมหมักแข็ง
นะ
อืม
บ่แซ่บ
หมดเกลือพวก
บ่ได้เอาแว่นมาติแว่นมาหน้าเดี๋ยวมาบ่
เออ
บ่เท่เว้ยเบิ่งแน่นี่
เออเนาะ
คือโจร
เอ้
มันคือ
คอยละว่าคือพระเอก
พระเอกรุ่นมิสเตอร์บันซ่าแหม
โอ้ เนาะ
อืม
แมงวันเป็น
คนหุ่นหน่อยๆเด้พอดีเลย
อ่ะ อ่ะไปชิมเบิ่ง
หนังอีก
คนนั่นแหละ ละหามันแสบเด้
เอาไว้จุดไรมันเจเห็นบ่
มีหยัง
นี่
มันอยู่ในตู้เย็นมันก็แก่อยู่นะมันโป่งปองหลอกอยู่ไหน
<laughs> อุ้ยอยากเลยเป็นน้องให้ยิกกินแล้ว
อืม พัก พักเสียบ
ที่กินเอาดีแล้วล่ะ
พักทองค่ะ
ว่างไว้ เขาคนเขาให้เลย
ป้าเขาขัวใหญ่
ว่า
ใส่ผักกาด
แซ่บดี
เพชรบ่ไม่เกิม
มันมันมัน
เป็นแน่
เพชรกับเจ๊แจ๊เด้อ
อืม
ว่าคือจะว่าดีเนาะ เลย
ลำนี้บ่เพชรอีเหลืองเนาะ
เพชร
มันสมพอดีเลยทำอย่างหมดเลย
หายพักหยังแน่ๆ
แล้วเนี่ยผัก
ตายตัวเนาะ
ตาย
พักล่างนี่แน่พักตัวนี้
เอาหนัง หลังมึงย่อมเนาะ
เขาเรา
เอามาแล้วสิอืม
ไหลเราบ่
นี่ไหลอยู่นี่
เนี่ย
แซ่บ
อร่อยยำจุบจุบจุบเลย
บริกูดเขาว่าจะได้บริกูดภาษาฝรั่ง เอาที่เขาว่านะ
เอาให้ไหม้เลย
บ่บริกูดเขาว่าจะได้
Very good
เออเขาว่าจะได้ภาษาฝรั่ง
หยังอะ
เขาว่าเสียเมื่ออร่อย
บ่รู้คือกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่บอกพี่น้อยบีบอกนี่ อืมบอกพี่
ปลาเขาครัวนั่น
อืมกิน
โอ้ย
เป็น
กิน
ที่เจ้าซื้อมากก็อันนี้นะ
จังซี่นะ
เออกูมาเฮ็ดเอง
ไว้ดิ
เฮ็ดเองว่ะ
ไปเฮ็ดเองว่างซื้อป้าดูมาก
มัน
เอ้า
โอ้ได้ผักตัวนี้ข้างล่างก็มีข้างเทิงก็มี
จริง อืม
อืม กินผักเยอะ
เออผักบัวบก
วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยทีมงาน
อืม เออ
อืม มา
ผมนะเออ
นั่นได้บ่ว่าพอโดยให้กินหย่อนเยอะเลย
มา
เออ
ให้กินปลาเยอะเลยเลย
เออ เออแล้วเวียป้าเขาครัว
ปลาข้าวขัวนะ
อืม
มันดีเนาะเสียดีอยู่
ๆนะ เบิ้งชิมเบิ้ง มกใส่กระต้องให้มกใส่ไผ่
โม่ใส่กระตอกใส่ไผ่ตัว
ใจเล็กปิ้ง
เดี๋ยวเล็กปี
ชิม
แม่ระวังกลางเด้อ
แซ่บ
อืมระวังปีหมูแดงข้าข้อเด้ แม่ค้าอิหยังบ่บางคนเทียน
อืม
ก็ได้ไปขายบ่ ก็ได้ไปขายให้เขาบ่
ลงไป
เออ
เฮ้ยแม่ค่ะบ้านผู้เดียน
อืม
อืม
ดีนะสิบ่ไปอยู่ด้นเขาเขาเขาไปอยู่ด้นเขาเจ๋งแท้
อืม อืมเป็นดูไปแล้วโดนดูเป็นเดือน
นะโอ้ยดีอยู่กันนั่นแหละ
จนว่า
เขาเลยออก
จนว่า
เอา
พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวมามัก
อืม
โอ้
อืม
<laughs>
อุ้ยว่าโดยหัวไปยังวะนั่น
ไหน
ดังบงเลยเมื่อกี้
บ้านนี้
โอ้วะ
โอ้
รักพี่ก็เสียดายน้องเพิ่นว่า
โอ้
อืม
เออเพิ่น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 อันนี้ต่อนำเนาะกับปู่นำเพิ่นว่ารักพี่ก็เสียดายน้องบ่ลองเว้ย
โอ้
<laughs> เขาเดียวตกตกอัพเลย
เมา
มากสิ
<laughs> ถึงเนี่ยบ่
โอ้แม่หมุนพักคำใหญ่ๆเลย งอบ
ทำนี่แล้ว
ไปกินอีซี่
อืม
อยากอีซี่มันเย็น มันอุ่นอยู่ตอนนี้
อยากเอามาจะใส่ละ
โอ้ยอีสิเอามา
ไก่เป็นตัวมาก
สูนมา
เหรอ
สี่อัน
นะ
กินในมันอันหนึ่งเมื่อวานมันซื้ออันโหลดนมมาอีก
อืม
หนุ่มมาเขา
สี่อัน
มันเขาต้น
จะหลุดมาก
โหลดว่าโหลดนมกับไปเก็บว่า
หลุดแบบไหน
โออีซีอันตะใต้
เออ
อืม
อีซีมากองหนึ่งแล้วก็นม
มันก็เบื่อเอาสิ
อันนี้นางงาดำอีกอันนี้สี่กองมาสิ
อืม
เป็นเท่าโคราชนะ
แล้วมันก็เบื่อก็สิ มันเดี๋ยวเบื่อให้เราเลยบอกมึง
โอ้มันสิเหลือเลยจะได้เงิน
มันบุกูบุญมันบ่ว่ากู เดี๋ยวเบื่อเอาเขาด้วย
ถ้าเราหาเป็นเขา
เออ
มันมาเลย
จะเรื่องอาหารว่า
ง่ายที่เหลือ
เป็นยังบ่บ่จะเลื่อนอาหาร
อืม
เป็นหยังกับหยังล่ะสิจะลื่นคือกับเขา
กินทั้งนั่งกับแบบสองเลยเย็นแบบ
บ่ของนะครับ
กินมากับความเนาะ
บ่ของนะครับใส่เสือครับใส่ผ้าครับหมด ก็จะหา แขนเฮ็ดแอบแต่งเนาะ
มันตาหักสิ นี่เราต่ออยู่
นี่เราเพาะอยู่
อืม
จักมันรวมอันใดบ่
หวกหวกเขียนที่หน้า
ศูนย์สี่มันหมดเขาตอนนี้นั่น
มื้อแรกสิพากินไก่กับตับย่าง อีหลีบัดนี้
ของตะโดสื่อนะ
อืม
อืมของเกลือกินมันจะโดย เราไม่ยิ้มเลย
เนี่ย
ยอม
แต่นาบัวไปว่าคนไปกินเนี่ยก็ยิ้มมาสิว่า
กับบูก็ว่าบูให้
อืมบัวก็บัว
ถ้ากระเสกน่ะ
นี่มาเด้อพี่น้อง
อืม
อืมโคตรมีแถวก็กินผักหลาย
น้องมาเบิ่ง
เลือดเจ้าของโคตรเดียวเว้ย
บนอีหลีใส่แม่ปิง แซ่บ
อ้าว
ๆอืมสนามมาไหล
บอกขอ
อืม
อืมใช่ไหม
จะกินดิ อืมพี่เดี๋ยวขี้ขานาง
ขอมันเห็นต่อไปอยู่ ไอ้ว่าไหม โปรเจคเตอร์มันมันจะมา เอามาเหลืออย่างนั้นมันว่า โอ้โหเนี่ย
แข็ง
เมื่อคืนนี้กูมาจากมองนั้นนั่น
ไปป้าหน้าทำสมบูรณ์
ว่าจะไผ่ผีกระสือประเด็นไผ่ใหม่
เลยผมบก
อืม
ไผ่ใหม่ต้นนั่งนี่ เห็นตุ่มบ่
ผมบกก็ดีนั่นแหละ
อืม
มองต้นมันหลุม
ให้ใหม่จนใหม่นะ
เออมันหมายอยู่มองสูงกลางๆเนี่ยว่าแต่
เราจะผีสือ
เออว่าจะผี
เราจะผีโพง
ว่าจะผีโผล่
หายหมดแล้วมันเสีย
ปลากินเปียกคือก็เลยบ่มาก็คือ
เนี่ยเขาสั่งได้บ่อยสั่งได้
อืมเดี๋ยวออกไปดู
ซื้อมาตั้งจาก
เขาได้หลายหลายหลายแบบฮะ
กินมกเปียกนี่เนาะ
อืม
มกแต่ตอนขึ้นก็มกนี่แหละครับ
มันมีตอนบ่ตอน
เจ้านะ
บ่
เหรอนั่นครับผม
ว่าจะว่าอักกิน
บาทที่หนึ่งเอามาให้อันหนึ่ง
อืมของอยู่แอว
ของอีเอวสิของอีเอวตัวมันดักมันก็มา
แล้วก็มามกของมัน
หากินดีดีว่าต่ำเนี่ย
อืม
เขาเรียกมาให้มกหนึ่งนะครับ
โอเคหากินดี
ต้องหากินดีก็ ขี้ข้าน บ่บ่บ่ขี้ข้านยังได้ขี้ข้านผ้าได้หนึ่งอย่าง
<laughs>
ได้หนึ่งได้จมูกอย่าง
เขาผ่าห้อง
ย่านแล้วเนาะผู้ใดสิบ่ย่านผ่าย่านผล ผ่าห้องเอ้ย
มันคือฝนตกแรงออกเลย
กูแปลไปในกูเขาไปเงี่ยงโกมันซื่นกันเออเป็นครูเป็นครู ไปมาเต็มห้อง
อืม
ของหน้าตะกี้เนี่ยยาเกนเนาะ
เรื่องนี้ผ่าผ่ามันหายอืม
ตะกี้มองนั่น
จับแต่วันนั้นแหละ
จักจะมองนั่นที่มองหน้านะที่
อืม
วันนี้จับไปจับมาจะพองู
อืม
ไล่เขาไล่ดับตัวตอนนี้ว่ะ
ยุงกับแดงของ
แล้วเอาเลยสิ
บ่ ไอ้ไผ่แลนที่โนดา
อืม
งานอยู่
นี่ไปเลยเพิ่งเห็นหู
มาเด้อ
มามา
ข้าวกับอะไร
คนอีหลีใส่หมดแดงใส่แม่เปียงมา
มามา
คนนี้ใส่หนู
บ่หนูบ่
หนูบ่ทัน
ก็ได้ห้างนกกระจอกมาแต่ใส่
ไหน
ไหน
โอ้ยตั้งแต่ โดยยายปีอยู่
หนูบ่มีหนูบ่มี
เอาหอยอะไรหมดว่าหังหนู
อุ้ย
มา
ไอ้ลุงเก๋งบ่ได้ปลาแดกมากินนะ
บ่
บ่
เดี๋ยวจะปะประเดี๋ยวผัก
เอ๊ะ บ่ได้เอา มาพ่อเม็ดนะ
หืมแล้วแม่รถเก๋ง
บ่
อืม
โอ้ยเอามาจากหอจากไหนกันยังดี
เอาเขาบ่
หืมดูสิม
แต่ตัว
เรื่องเบิ่งแซ่บบ่
หืมแบบ
ที่เราคนเฮ็ด
ผู้ใดไปเยี่ยงดี
โอ้ยกะพากันไปคู
ครูไป นี่แหละคนเฮ็ดมันก็แก่
ไหนมึงนะ
อืม
เออ
โอ้ยผากเผ็ดเป็นตาแสบบ่พูด
นี่แหละคน
คนเห็ดมันเผ็ดเป็นตาแสบ
นี่แหละคนเห็นมันเลยเสียเมื่อวาน
อืม
ก็คือเมื่อไหร่เห็น
ไปกินข้าวเจอเฮ็ด
อืม
อืม
ก็ได้กินแต่หนอนข้าวเจอนั่นเฮ็ด
คนหนู
โกนหนูบ่ทันบ่ได้ว่าสิไปโกนมื้อนี้แหละหน้าตะโดยหาบ่ได้ไปโกน
อ๋อจ้ะ
ครับ
เขาอะไรนะ
ไอ้เขาไถล่ะไถยัง
เขาไถแล้วนะ
เอาไปของสาวก็นี่คือบนบอกชอบบอกไม่อะไรดอก
ไผอาเมียนนะ
มันไปใส่หัวนี่เลย
อุ้ยมันไปของอา อาสายมึง
เอาเขาบ่ใช่มันจะน้อยถั่วเขามา
ไปอ่ะ
เออมันไปของอาสาย
ไปอ่ะ
ไปแล้ววะไปแต่มือว่านหรือไปมือโอ้มือเศร้าเดี๋ยวนี้ เห็นเอาผาของหัวไปทางหวยไหวก็แสดงว่าไปของอาสายเห็นอาสายเราแลนนั่นก้นหน้า
โอ้ยเข้าเขายังบ่ได้บอก
อืม
เขาไปตั้งไว้บ่ตั้งแต่บอกเขาอยู่
นั่นใครเลยเหรอ
ให้ไปเขาจูน
ใช้สองเดือนเนาะ
มึงบ่มีหนมองจะลาหัวดิ
อืม อืมบ่ได้เลย
เขาจูน
รู้
ไอ้
เขากิน
กับแม่ไหนโอ้
เขาแล้วเมื่อไหร่แล้ว
ปีนี้เร็วเนาะปีนี้เขา
ขอบคุณค่ะ
เร็ว
ไถเร็วเนาะไถไปถ้าถึงเดือนหาสัก
เขาไถเร็วแล้ว บอเขาไถเร็วเพราะหยังปีกไก่มันถือฝนเนาะโดยเนาะเขาก็เลยเตรียมตู้ไว้
อืม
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 วันนี้ก็เขาไถเอาอหยังไถเอา
ไถ
ว่าครับ
ผักปลา
เอาพักผ้า
ป้า
เออ
เออ เขาจะเอาพักผ้าก่อนหรอก อืม มันเขามาสี่ได้เลย
กู บ่ทันได้ตีอยู่
เนี่ย
ขอใน
เขามึงไม่สิ
เออเอาขอหาบ่เฮ็ด
เมษาพฤษภามิถุนา
บอก
ถ้าร้านเดือนไหน
บ้านเขานะ
กาดวานสองเดือนละก็ทายเอาลูก
เขานะเขาวันนั้น
ว่าคือ
อืม
พฤษภา
มาเนี่ยสองใบกับทายเลย
เหรอ
พฤษภามิถุนา
คุณเนี่ยกับพฤษภาคุณเนี่ยกับมิถุนา
สองใบสามใบก็แล้วก็ถ่ายเอา
แล้วแต่เนาะโดย แต่ว่าขนาดทิศทาง
แต่ปีนี้
เอา กินบ่นี่น้ำบ่เย็น
แต่ว่าปีนี้ว่าใส่มันพฤษภาปีใกล้วันมิถุนาแล้ว
น้ำ
รถซาแต่น้ำ
มันงอก มันงอกสิ
น้ำ
บ่มันซาแต่น้ำมันตก
คนมันเล็งเนาะ
อืม
บ่ใครออก
รู้แม่น
ประมาณ ไอ้
ป้ายป้ายพฤษภา
พฤษ ประมาณวันที่สิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดพฤษภา
เดือนมิถุนาคือกัน
พอดี
มีตัว
บัดนี้น้ำ
เออมีตัวหน้าตรงไหมตรงมีตัวหน้าบ้านนี่
เออ
เออผลมัน
ใกล้มีตัวหน้าบ้านมันแรง
มันแรงได้มันแรงฮัก
เออ
แรงหัดจ้ะ
อืมบัดนี้เวลาเขาจะเอาหน้ามันบ่ได้
เออ
อืมบ่ได้บัดนี้บ่ได้เขาวานเดือนพฤษภานี่เขาได้เขาเขามือขึ้นงาม
อาวานต้นเดือนพฤษภา ก็อาเจียนบัดนี้
อืม
อีอี อีนี่มันดันเดือนมิถุนามันเป็นน้ำลงมากูขังไว้กูขังไว้ให้อ้าว
พอดีหมอ
พอดี
เหมียน อ้าวเหมียนไปไปปิง
พอดี อืม
กูจะหายกู ถ้าบางหน้ามันสิแรงตัว
อืมก็แม่นี่ดีดิ
อืมแม่นี่หลี
แต่มันก็แรงนี่กรกฎาทุกปีเลยกรกฎา
กูฮะกูไม่ปิดไว้คนนั้นพี่นางปิดน้ำเฮ็ดหยังมัน
แต่มิถุนานี่ตกทุกปี
เนาะ
ถ่วงเขาหน่อยยามันสิเอ้
แล้วก็ตกแล้วไปวานบัดนี้
เซ
หายไปวานไปเปียงน้ำ
เออเขาเจน้ำก่อน
ไปสาออกมา มาเอาเงินเท่าที่ตกอีกแล้วนะผลผล
พอดี พอดีเลย
แม่นอยู่บอกว่าพฤษภา
อันกูวานเดือนพฤษภา
ว่าพี่นี่ว่าจะต่อยพฤษภาไอ้พี่
พอดีกับผังน้ำ
คิดถึงก็ต่อยมันเลยหรอวะ
อืม
ปีนี้นะ
แต่ผู้เนี้ย บัดนี้มันก็บ่เป็นโรคเป็นภัยได้โดน
อืม
คันคันวานในต้นปีมันบ่เป็น
เขามันแก่แล้วบัน
มันสิแรงก็สร้างฉีดยามันก็
ลุงซ่อนกับบ่ใครดูด
อืมน่าแข็งแรงเลย
บ่ตาย
อืม
ฉีดยามันก็บ่ตายฉีดฉีดยามันก็บ่ตายได้เฒ่าแต่เขาอ่อนฉีดตาย
บ่ อืม
ตายอ่ะ
อืมบัดนี้เห็นแต่คนไปฉีดคุ้ม
อืม
ตอนเดือนมิถุนายน
นั่นแหละ
ฉีดคุ้มแล้วน้ำมันมามันหย่อลงเลย
อืม
ตายเลย
วานก็บ่ค่อยเกิดได้สัญญาคุ้มวานล่ะยาคุ้มสีล่ะ
เอ้ยบ่บ่ บัดนี้เฮาก็บ่อยากลง
แม่น
อันตราย
เมื่อไปขายหมดแล้วนะ
ไป
บ่แย้มเขาไหม
บ่บ่ว่าถ้าได้ขายบ่ตังค์อยู่
อืม
ใส่มีแล้ว
กูก็ใส่คือกัน
แล้ว
กูก็ใส่แล้วคือกัน สบายป้านมาเหรอ บ่มีหนี้
ที่ค่ายวานมิถุนาประมาณ
บ่มีหนี้
วันที่สองที่สามเนี่ย
บัดนี้เดี๋ยวนี้
วันนี้ฝนตกมาตลอดเลย
เบิกใหม่ที่บัดนี้ระยะสั้นเบิกใหม่
อาจารย์
เปิดเฮ็ดหยัง
บ่ซื้อปุ๋ย
เบิกมาซื้อปุ๋ย
อืม
เบิกมาซื้อปุ๋ย เบิกมาซื้อซื้อถีบเลยเนาะซื้อปุ๋ยซื้อ อันนี้ให้ค่ารถทอกรถไถไปสิ
โอ้ก็แสดงว่าแสดงว่าใส่ใส่ซุปีบ่เมื่อระยะสั้น
เออใส่ทุกปีว่ะ
ใส่ซุปีบ่ซุปีแม่นอยู่
เออ
เอามุงโกนี่
ของมึง
พักกันหมดเลย
ของมึงเบิกระยะยาว
บ่ระยะยาวใส่แล้วปีนี้
ใช่จะดอก
เอาแต่ว่าระยะสั้นนั้นเบิกมาแต่ปีหมดพักนี้มา
เหลืออีกสองปี
บ่
มึงเบิกจะหมื่นระยะสั้น
ระยะสั้นเบิกห้าหมื่นแต่มันลดไปได้เหลืออยู่สี่หมื่นกว่ามันลดให้
เขาจิคนรูดให้มีแต่เว้ย
เอา
เขา ทุนมันก็อยู่คือเก่าอ่ะ
บ่
เว้ย
รัฐบาลเขาซอย
บ่แม่นเอ้ยเขาบ่ลดบ่ลด
บ่ลดจะได้ใบใบใส่ใบใบใส่เนี่ยไปเอาไปใส่นี่นี่ไปใส่ดอกมันนี่เขาเขียนบอกว่าต้นทุนเฮานี่แต่กี้มันห้าหมื่นนี่มันเหลืออยู่สี่หมื่นเก้าพัน ถ้าเบิ่ง
กินแล้วกินอิ่มแล้วก็นั่งเสวนากัน
น้ำเฮาใบเฮาเนี่ยต้นทุนเฮาเท่าไหร่อืมนั่นนะ
เออเรื่องนี้เรื่องศีล
นั่ง โสเหล่เรื่องหนี้เรื่องสินเดี๋ยวก็สิไปหากินเมี้ยนเก็บแล้วก็สิไปหากินหาอยากเด้อค่ะเด้อ
มันมีตัวเขียนบอกว่าตัวในใบเสร็จน่ะ
อืม
ต้นทุนตรงนี้
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะขอบคุณทุก sub ใหม่ๆ
งาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณทุก sub ใหม่ๆขอบคุณสมาชิกใหม่ตาด้อยบอก
อ้าวว้าว
เออกดไลค์กดแชร์ให้หนู
ให้ผมที่ละเป็นผู้ชาย
ว่า
โอ้
เออเป็น
เออ
โหผู้
ผู้ชาย
ผู้ชายเขาว่าหนูก็ดี
อืม
ผม
กันว่า
เออ
หนูหน่อย
เออหนูหน่อยโอ้หนูใหญ่นี่หนูใหญ่
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้า
สวัสดีจ้า
เออสวัสดีค่ะ
ค่ะ